Bangkok Sexual Health Center ศูนย์สุขภาพเพศกรุงเทพ ถนนนวลจันทร์ เขตบึงกุ่ม กรุงเทพมหานคร โดยได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดรนายแพทย์อติวุฒิกมุตมาศแพทย์เฉพาะทางด้านเวชศาสตร์ทางเพศ แพทยสภา จัดอบรม Sex Education for Teenage Actor เป็นการถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับเพศศึกษา ให้ผู้เข้าร่วมอบรม ซึ่งประกอบด้วยนักแสดงวัยรุ่นจากค่าย Recorddy 20 คน เพื่อเสริมทักษะในการแสดง และเตรียมความพร้อมให้กับนักแสดงในการเผชิญสถานการณ์ต่างๆ ในการแสดงอย่างมีความรู้และความเข้าใจในเรื่องเพศ การอบรมโดย GIST Institute ครั้งนี้ มุ่งเน้นการสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับเรื่องเพศ ความสัมพันธ์ และสุขภาพทางเพศที่เหมาะสมกับวัย ส่วนเนื้อหาการอบรมประกอบด้วย ความเข้าใจเกี่ยวกับเพศสภาพและเพศวิถี ประเภทของความสัมพันธ์ พฤติกรรมทางเพศของมนุษย์ และการเผชิญหน้าขั้นพื้นฐาน นอกจากนี้ทางคลินิก Bangkok Sexual Health Center BSHC ศูนย์สุขภาพเพศกรุงเทพ ย่านถนนนวลจันทร์ เปิดให้บริการปัญหาสุขภาพเพศ หรือติดต่อได้ที่เบอร์ 062-262-9090
เขาจะได้มีการบริหารจัดการอารมณ์นะครับในขณะที่แสดงซีรีส์วายหรือว่าบทที่จะมีเรื่องของเพศในฉากต่างๆในซีรีส์ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีการดูแลในเรื่องของ acting ต่างๆ ให้กับเขาด้วยครับ
เนี่ยในวันนี้เนี่ยเราได้มีการจัดนะคะการให้เพศศึกษาสำหรับนักแสดงวัยรุ่นค่ะ ซึ่งเรามองว่าการแสดงเนี่ยจำเป็นจะต้องใช้องค์ประกอบหลายอย่างที่เป็นความรู้ที่เกี่ยวกับเรื่องเพศค่ะ
ซึ่งเด็กหรือเยาวชนนะครับก็ อาจจะได้รับสื่อที่บางทีอาจจะเป็นเรทที่เกินกว่าเรทที่เยาวชนจะได้รับอะครับ อันนี้ก็ พอมันมีแบบนี้ขึ้นมาครับมันก็จะทำให้การสื่อสารในเรื่องของเพศอะครับเป็นเรื่องที่ soft ลง แล้วก็ไม่ถือว่าเป็นสิ่งที่รุนแรงครับ